รายการนี้เป็นรายการทั่วไป ร่วมถกร่วมซักกันได้ทุกวัย ร่วมถกร่วมซักโดย แว่นท็อปเจริญ dtac Super 4G
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับผมและอาจารย์ยิ่งศักดิ์ในรายการ
ยิ่งถก
กนกซักทางช่อง 9 MCOT HD นะครับวันนี้มีสารพันหลากหลายเรื่องราวมานำเสนอมาถกมาซักกันเช่นเคยนะครับแล้วก็รอเรื่องจากท่านผู้ชมด้วยที่จะส่งมาทาง SMS 4111999 นะครับตามหมายเลขที่อยู่หน้าจอนี้นะครับและเราก็มีเสื้อยิ่งถกกนกซักมอบให้สำหรับท่านที่ส่งความเห็นมาที่อันดับความเห็นที่105ถึง109ก็รับไปนะครับนี่นะฮะวันนี้ก็มีเรื่องที่ต้องพูดคุยกันนะก่อนอื่นถามอาจารย์ก่อนอาจารย์ยิ่งศักดิ์เคยกินใบกระท่อมไหม เคยเคี้ยวมาใบกระท่อม
เอ๊ะคุณขอโทษนะคะ
คะ
คุณกล้ามาถามเดียนกับเรื่องแบบนี้ออกอากาศเหรอคะ
ทำไมอ่ะ ก็จะคุยเรื่องนี้ก่อนจะคุยก็ขอถามอาจารย์ก่อนอาจารย์เคยไม่เคยก็ตอบมาสิครับ
เคยทำไม อยากรู้
<laughs> มันเป็นสิ่งมันเป็นสารเสพติดนะ ประเภท 5ฮะ
ฉันไม่เห็นติดเลย ตอนแรกฉันเห็นใบมันฉันนึกว่าเป็นผักชนิดหนึ่งทำกับข้าวกินได้หรือเปล่าฉันก็ไม่รู้ฉันก็
รสชาติเป็นยังไงอาจารย์
ข้าไปต้มแล้วกินน้ำกันตามต่างจังหวัดก็ยังมีอยู่เลยมันมีสรรพคุณอย่างหนึ่งคือมันเกิดความรู้สึกว่าถ้ากินไปแล้วว้ายตายเดียนพูดได้ไหม
<laughs> คือ อ๋อ ว่า
ก็บางทีมันเกิดทำความรู้สึกว่ามีเรี่ยวมีแรงคึกคักแต่ไปไปเรื่อยๆนานๆเขาจะกลายเป็นคนเฉื่อยแฉะสมองไม่มีการตัดสินใจจนถึงขั้นนะคะตัดสินใจอะไรถูกๆผิดๆก็มีค่ะสติเสียไปเลยขนาดหนัก
อ๋อ อันนี้เป็นเรื่องเป็นราว
ทำมาหากินไม่ได้
ที่ต่างจังหวัดอย่างที่อาจารย์บอกที่นครศรีธรรมราชนะฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับคุณพีรศักดิ์หินเมืองเก่าก็บอกนะครับว่าได้ปรึกษาหารือเรื่องนี้ให้กับท่านพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าในจังหวัดเนี่ยมีประชาชนทำหนังสือร้องเรียนมาที่ศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดและก็ผ่านตัวท่านผู้ว่าต้องการให้รัฐบาลแก้ไขกฎหมายที่ได้รับบรรจุพืชกระท่อมเป็นยาเสพติดประเภทที่5เนี่ย
เอ อ
ประเภทเดียวกันกับกัญชาพืชฝิ่นและมีบทลงโทษรุนแรงนะครับทางเขาขอให้ดึงไอ้ตัวนี้ออกมาจากสารเสพติดได้ไหมเพราะมันไม่ใช่เขามองว่ามันเป็น
อ่า
ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเนี่ยมีการนำพืชกระท่อมมาใช้ในการรักษาโรคนะฮะไม่ได้มุ่งผลเพื่อใช้เป็นสิ่งเสพติดและมันก็กลายเป็นวิถีชีวิตของคนในพื้นที่บวกกับคุณหมอประภัสสรเจียมบุญศรีผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกนะครับว่าสมัยก่อนนั้นตัวเองดูแลเรื่องแพทย์แผนไทยก็ทราบถึงสรรพคุณทางการแพทย์ นานับประการของพืชกระท่อมถ้ามีการควบคุมลงโทษเอาผิดก็น่าจะทำถ้าเกิดกับคนที่เอาใบกระท่อมไปดัดแปลงแล้วก็ไปผสมกับสารตัวอื่นทำให้เกิดเป็นสิ่งเสพติดอันนั้นนะควรจะลงโทษแต่ถ้าเกิดคนที่ไปกินใบกระท่อมหรือว่าเคี้ยวใบกระท่อมเนี่ยอย่าเพิ่งไปลงโทษได้ไหมอย่างเช่นการนำพืชโคคาไปเป็นส่วนผสมในเครื่องดื่มก็ถือว่าไม่ผิดแต่ถ้าเกิดนำไปผสมเป็น ไปกับตัวอื่นแล้วเป็นสารเสพติดอย่างเช่นพวกโคเคนเนี่ย
ว้าย
อันนี้ผิดก็มาจากโคคาเหมือนกันเห็นไหมฮะ
เหรอคะแต่เดียนก็ว่ามันก็กระไรอยู่นะคะถ้าจะบอกว่าเอาใบกระท่อมมาจากต้นมาเคี้ยวเนี่ยไม่ผิดอย่างนี้อีกหน่อยก็ต้นไม้เหมือนกันก็คือไม่ผิดใช่ไหมคะงั้นต้นกัญชาต้นฝิ่นล่ะคะมันก็ไม่ผิดเหมือนกัน
อย่างนี้เป็นต้น ยัง
แต่อย่าลืมว่ามันเป็นจุดนับหนึ่งของการไปทำเป็นสารเสพติดอื่นๆเพราะฉะนั้นตัดไฟแต่ต้นลมก็คือห้ามปลูกใครปลูกก็ผิดตอนนี้ลองปลูกกัญชาที่บ้านสิ
เอาไม่ได้ไม่ได้
ก็ไม่ได้
กัญชาไม่ได้เพียงแต่ในจังหวัดนี้เขาบอกว่า
แล้วกระท่อมล่ะ
บางคนเนี่ยเขาบอกว่ากินวันละใบแก้โรคเบาหวานเขาเชื่อกัน
ก็
การเคี้ยวพืชกระท่อมเป็นวัฒนธรรมของคนบางกลุ่มทางภาคใต้อย่างเงี้ย
มันเป็นเพียงแค่ความเชื่อมีบทพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์และมีคุณหมอกล้าออกมารับรองไหมล่ะคะ เดียนก็คือถามเมื่อก่อนเขาก็บอกว่าสูบฝิ่นแล้วดีไงคะก็เลยนอนสูบกันจนกระทั่งเป็นโรงเตรียมแล้วก็ไปทำมาหากินก็ติดฝิ่นกันหมดเลย
หอมแห้งกันแบบ
แล้วก็ตายกันเป็นเบื่อแล้วหลังจากนั้นถึงได้รู้ว่าฝิ่นคือสิ่งที่ไม่ดีต้องรอให้ตายกันค่อนเมืองก่อนเหรอคะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากจะให้ใช้วิทยาศาสตร์มาแยกแยะใช่ไหมดูเลยว่ามีข้อดีข้อเสียยังไง
เดียนคิด ใช่ค่ะเดียนคิดว่าถ้าลำพังการปลูกพืชก็คือปลูกพืชนะคะโอเคค่ะเดียนว่าการปลูกพืชไม่ผิดแต่ถ้าเมื่อไรถูกจับได้ว่านำมาพืชชนิดนี้ไปผสมกับไอ้นั่นไอ้นี่ไปสกัดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วผสมกับอย่างอื่นออกมาแล้วกลายเป็นสารตัวอื่นเดียนถือว่าผิดค่ะ ผิดเดียนว่าอะไรก็ตามอยู่ที่เจตนาค่ะถ้าเจตนาทำให้เขา repeat and repeat ก็ติด และต้องใช้ต่อเดียนถือว่าเจตนาไม่ดีอันนี้มีความผิดค่ะ
ก็ต้องไม่พ้นต้องมาสกัดดูจากตัวมันนั่นแหละ
ก็นั่นน่ะสิคะคุณหมอและนักชีวะเขาเรียกอะไรนะคะพฤกษศาสตร์ทั้งหลายแหละควรจะเข้าห้องเคมีแยกแยะแล้วก็เซ็นกันออกมาเลยว่าใบชนิดนี้ชื่อนี้มีสารตัวนี้อยู่ถ้าเกิดมีการปลูกจะเอาไปสกัดอาจก่อให้เกิดอันตรายกฎหมายก็เลยระบุเลยห้ามปลูก
ใช่ไหม
จบ
พอมีสารมันจะทำให้เสพติดอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม
จะพี่น้องแบบไหนชนเผ่าไหนก็ตามนับถืออะไรก็ตามถ้าใบนี้ประเทศเราประกาศก็ต้องจบค่ะ
เข้าใจนะฮะ
ใช่ไหม
เอาละฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องในกระทรวงศึกษาธิการท่านดาพงษ์มาอีกแล้วฮะ
กนก เหรอ
มาอีกแล้วฮะมีเรื่องที่น่าสนใจนะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับเชิญครับ รสชาติเป็นไงใบกระท่อม สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาได้จัดพิมพ์นวนิยาย2เรื่องเป็นนิยายรักแต่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับเด็กอาชีวศึกษาเด็กๆเนี่ยพออ่านหนังสือแล้วเนี่ยทำให้อยากเรียนอาชีวะ
ได้ทำไมจะไม่ได้เพราะอ่านเรื่องแดจังกึมขึ้นมาเสร็จก็อยากเป็นกุ๊กกันหมดเลยดูหนังเรื่องหอแต๋วแตกก็เป็นแต๋วทั้งเมืองเลยวัยรุ่นมันก็ตามกันล่ะค่ะ
ไปไม่ได้ไหม ไอ้นี่ไม่ดีแล้วอาจารย์อย่าเนียนอย่าเนียน
เอาเหรออ๋อนี่ไม่ดี